โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับพี่น้อง ตอนนี้ขนาดบ่ายโมง ป๊าด พี่น้องนะครับผม จองสาดไปแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ย เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นจองไว้เบิดเลย จองคักจองแน่แท้ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
โอ้ ขนาดบ่ายโมงเพิ่นยังจองสาดเต็มเลยพี่น้อง ผู้ใดมาช้าเด้อ แม่โดมทำอะไรครับแม่โดม
เคี่ยวกินข้าวบ่
เอา คือว่าแม่ซักผ้า
ปูสาดไว้ตะเกียบบ่นี่ อาวุธลับ
เพิ่นคือจองตะเว็นแท้บ่นี่ สิเต็มแล้ว
งานฟรี
งานฟรีใช่ไหมครับ
ไม่เสียใจครับ ฟรี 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 ฟรี
อันนี้จองให้ผู้ใดครับ
จองให้แม่
จองให้แม่เหรอครับ
หนองบัว จองสองที่
โอ้ ขนาดย่างมีนะพี่น้อง
อันนี้งานฟรีนะพี่น้อง
เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย
มาน้ำหมูอยู่ติ
มา สภาพนี่ ขออภัยนะฮะ แม่ๆ ที่รับชมในสภาพนี้ด้วยนะครับ
บ่ไหวแล้ว
เป็นจังได
ว่า โอ้ย
ไข้ไป
ไปฉีดยามาบ่ไข้ดอก
บ่
แต่ว่าก็ดีขึ้นอยู่ มันก็บ่ได้หายเลยเนาะ
ถ้าฉีดยามันน่ะสิค่อยดีขึ้นแหละ ไข้ก็เฮากินยาอยู่
ไหวเลยบ่รอด
จังได๋เพิ่นคือจองคักจองแน่ล่ะพี่น้อง
หายามากินนำอยู่เด้
ฮะ
แท็กซี่ย่างคุณแม่
เออ ถ้าเรากินยาไปนำ ฉีดยาไปนำ เพราะว่าปกติถ้าเสื้อพี่บ่สบายนี่ ฮู้ว่าเจ้าของบ่สบายมื้อเดียว คือไปเลย ไปฉีดยาเลย
ดีจะมีหมออยู่ทางหน้าแม่
แม่น
ก็เลยบ่ได้ไปไกล
ไปฉีดยาอย่างเดียวมันจั่งสิได้เซา
พี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ
เออ
ที่บ้านกุดดินจี่ตอนนี้เริ่ม
ป๊าด
เริ่มไม่มีที่นั่งแล้วนะตอนนี้ ใครมาก็คือได้นั่ง
ไม่มีที่นั่ง มีแต่ที่นอนนะฮะตอนนี้ <laughs> พี่น้องคอยสะออนสาด งานฟรีมามื้อนี้เฮา
งานฟรีนะ
เออ
จะหน่อยมีคนต่าง
ว่าอยู่อ่ะ
เพราะว่าผู้ลางคนนั่นเพิ่นฝากมาปูไว้ เพิ่นไปแห่นาค กฐิน
โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย สาดบักหลาย
คนคือสิหลายแฮง
คนคือสิหลายนะครับ
บ่หลับก็ตื่นเต้นนำเด้ บัดนี้บ่หลับบ่นอนบัดนี้
เออ
พี่น้องก็บ่หลับบ่นอน ก็ตื่นเต้นแล้วเห็นเพิ่นว่า
เนื้อตอนแรกเห็นในรถเนี่ยมันเป็นเนาะ อ๋อ ก็ยังได้ทวงอยู่ โอ้ นางเอกเบียร์นอนในรถตัวนี่
ข้อยนอนข้อยไปตากแดดแล้วโทรศัพท์มันเอียนแล้วก็ลงมาถ่ายใหม่ คลิปที่ 8 แล้วเด้นี่
คลิปที่ 8 แล้วติ ป๊าด เพิ่นก็ได้หลายคลิป เฮาได้สองคลิปหนึ่ง
พ่อก็ไล่หา อัพ มาถ่ายแต่มื้อเช้า
อัพลง อัพมันเลย ตั้งเวลาลงบ่
บ่ดิ
อัพเลยบ่
ลงไปเลย ลงไปเลยเนี่ย เดี๋ยวยอดวิวมาทีหลัง เฮาใส่ไปก่อน เวลามันลงไปก่อน เดี๋ยวมันก็แจ้งเตือน
ใช่ไหม เพราะว่าพี่คิดว่าแบบ
ทยอยดู
อัพไปแล้วแบบชั่วโมงหนึ่งค่อยอัพต่ออย่างนี้ไหม
ไม่นะ มันไม่เกี่ยวเลย เขาก็เบิ่งเขาคือเก่าแหม เขาสิไปย้อนเบิ่งย้อนเบิ่ง สมมุติว่าเขาเบิ่งคลิปนี้แล้ว คลิปแล้วมันก็สิเด้งขึ้นมาอีก
อ๋อ
คลิปอื่นเขา คลิปเก่า คลิปใหม่
อ้าว พี่น้อง สงสัยอีพ่อแม่เพิ่นมักม่วนนะครับบ้านนี้สงสัยมักม่วนแฮง
ถามเพิ่นอยู่ว่าฮ้อนบ่แม่ฮ้อน
เออ <laughs> ฮ้อนก็อดเอา โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พากันขนสาดมา หมอลำสิตุยแล้ว ลงคลิปนี้ก็สิไปนอน
แม่นว่าสิไปนอนด้วยกัน
เออ บ่ไหว ขับรถมาก็ถึงบ่ไหว
แต่ว่าบ่ไหวเดี๋ยวต้องก็ลงมาถ่ายคือเก่า
ปาดโธ่ อร่อยดี เขาคือบ่มีรถ เขาคือบ่มีรูปติดนำเพิ่นแน่ อยู่หลังรถไหม
อย่าฝ่าติดตัว
เอาพี่น้อง เดี๋ยวเอานะ ขออนุญาตเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน พี่น้อง <laughs> โธ่ มาเด้อครับผม มื้อนี้นะครับผม อยู่บ้านกุดดินจี่นะครับผม แม่เฮามักม่วนอีหลีนะครับมื้อนี้
ผู้ละผืนสองผืนบ่มีเด้ผืน
แม่บ่ฮ้อนแดดบ่ครับ คือปูตะเวนแดดบ่เนี่ย <laughs> ฮ้อนอยู่บ่แม่ อย่าบ่มีหม่องนั่งบ่ครับ
นั่งแม่ลูก เอ้ย คันมามาตะเวนแต่ปานนี้ยังบ่ทันเพิ่นอยู่
<laughs> ไปนั่ง
ทันเพิ่นอยู่
หันบ่ได้ไปนั่งไกลละก็สิบ่เห็นหมอลำนี่บัดนี้แม่
ซุ่มแล้วซุ่มอีกยังบ่เห็นขนตาอยู่แหม
ยังว่า
อยากเห็นฮอดหัว
<laughs> อันนี้เป็นงานหยังแม่ครับ งานบุญกฐินเฮาบ่ครับ โอ้ สะออนพี่น้องครับ พุ้นน่ะ เขียนชื่อไว้
มันใกล้เรือนเคียง
บ่ได้เด้ ห้ามย้ายพุ่นแล้ว
ทุกคนตอนนี้นะ
ครับ
ข่อยก็ตีดังเลยนะมื้อนี้ บ่ได้เด้
ผู้ใดนั่งผีสาระวังเด้อ เด้อครับ โอ้ พี่น้อง เออ หันว่าบ้าน หันว่างานฟรีอั่น ก็หัวเราเคยพ้ออยู่กุดดินจี่บ่ มื้อนี้แบบพี่น้องกัน แม่เฮาแบบปูเร็วอีหลีครับพุ้นนะ นะครับ ขออนุญาตนะครับ
อยู่ดงสวรรค์พุ้นน่ะ มาปูสาดไว้ย่านบ่ได้เห็นหมอลำแม่ล่ะ
อยากไปเห็นหมอลำบ่แม่ โอ้
เบิ่งยามใดหายาม
ครับ
ยังก็นะเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งมื้อแลงนี่แม่
จ้า อยากไปจับมือ อยากไปจับมือนี่สิหมุนไปได้ลูก
สิหมุนได้บ่ล่ะแม่ คนสิบ่หลายปานหยังบ่มา
ออกแล้วแม่ มักคักมักแน่ ใจนำ
มักคักมักแน่
ครับ
เรื่องขึ้นกับเบิ่งบ้าง รุ่นแม่ไปสมัครหมอลำเอาบ่ลูกหลาน
บ่แม่นขอบตาดำละติแม่ บ่หลับบ่นอนเบิ่งคลิปหลายอะ
เจ้าหูเมียเพิ่นยามใดลูก
บ่อย่างนี้อัน ย่าน
เอาควายเข้าคอกแล้วเขาจะได้มาตะเวนมาแต่ 5 โมง
<laughs>
4 โมงเอาควายเข้าคอก อยากเอาลูก อยากเอาหลานมาฝากให้ หลาน
ครับ
กำลัง หลานกำลังเป็นบ่าวเป็นสาว อยากเอามาเป็นแดนเซอร์ให้ เจ้าเขียนไปเขียนมา
โอ้ ใหญ่แล้วใหญ่อีกครับ ใหญ่แล้วใหญ่อีก
<laughs>
โอ้
อาจารย์แบงค์
เป็นตัวผู้บ้านไกลให้ ไปย้ายไปแห่แล้วไปบ้านปูซา
ผู้ใด แม่อยู่บ้านไหนครับ บ้านนี่บ่ครับผม โอ้ ไกลบ่แม่
ว่าค่ะ ไปเลยไปอีกหน่อยนึงนะ
โอ้ ขนาดบ้านไกลเกือบมาบ่ทันเด้นี่ <laughs> เออ
บ่ บ่ควรกันเนี่ย ใหญ่ไปใหญ่มาอยู่คนละวินหัว
อ๋อครับ
อยากได้ข้างหน้า ข้างหน้าเนาะ
พู้นแม่ พู้นเลยครับ หน้าพู้นเลย
บ่ลา บ่ปานนั้นดอกค่ะ
ครับ
หัวใจไว้ก่อนนะ เครื่องเสียงมันดังนะ
ย่าน
ดังดีค่ะ
คนเป็นตะหลายย่านแบบเป็นลมไหมครับผม มันแบบ เอายาดมมานำด้วยแม่
เอ้า ลูกสาวกับมันดองมา จองไว้เห็นเลยเด้อ
ครับ
อยู่อันหนองบัวพุ่นน่ะ หนองบัวลำภูน่ะ มาจองไว้เห็นเลยเด้อว่าซั่น
ครับ โอ้ ได้โทรมาจองให้นำกันพร้อมบ่แม่ครับ
ใหญ่แม่ พื้นใหญ่ๆ มาหลังแม่
นั่งเบิดกันบ่เนาะบัดนี้เนาะ
อยู่พี่
<laughs> นี่ครับผม โอ้ อีแม่เฮาก็มาม่วน แต่ว่าหมอลำบ่ได้นอนเลยตอนนี้ <laughs> หมอลำบ่ได้นอนเลย FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้ย อีหล่าเฮา <laughs> โอ้ย แม่ครับ ไปครับผม นี่แหละครับผม บรรยากาศนะครับแม่ โอ้ สะออนครับ อีแม่เฮานี่ แต่ละคนนี่คือปูสาดไว้ครับ แต่ว่าสภาพหมอลำตอนนี้บ่ไหว <laughs> สภาพหมอลำตอนนี้คือไม่ไหวมากเลยนะฮะ เอาแม่ครับผม คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันครับผม เดี๋ยวมื้อแลงนะครับผม พ้อกันอยู่หลังเวที เดี๋ยวหล่าสิไลฟ์หลังเวทีนะครับผม แต่งหน้าไปนำแล้วก็สิไลฟ์ไปนำเนาะนะครับผม มาเบิ่งว่าคืนนี้ประวัติศาสตร์จะเท่ากับโนนสังบ่ โนนสังเกือบ 20,000 คนครับผม เข้ามาหน้างาน งานฟรีสิล่ะครับผม โนนสังอยู่หนองบัวลำภูล่ะครับผม 20,000 กว่าคนครับ ป๊าด เพิ่นมาจั่งใดนะครับผม รู้ตัวนั้นผู้นั่งสิหายใจออกบ่ เอ้า มื้อแลงนี้มาพ้อกันกันแล้วกันครับแม่นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนกันแล้วกัน ขอบคุณทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ทุกการกดติดตามนะครับ ทุกการรับชมกันแล้วกันครับผม ฝากเป็นกำลังใจนำแน่กันแล้วกันในคืนนี้นะฮะ มื้อนี้พร้อมเต็มที่ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ